สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Studio Cast Gaming นะครับและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ Harry Potter นะครับ and the Deathly Hallows Part 2 นะครับ part นี้นะครับก็เป็น part ที่2นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้เข้าสู่ธนาคารกริงกอตนะครับ ได้ไปบุกธนาคารกันนะ แล้วก็ แล้ว หลังจากที่เราได้ทำลายฮอครักซ์1อันของโวลเดอมอร์ไปแล้วนะครับ เราก็ เตรียมตัวจะเข้ามาที่Street of Hogsmeade นะครับ ก็คือ ถนนของ ฮอกมีดนะครับฮอกมีดก็ซึ่งฮอกมีดเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งอ่ะ ที่แบบมีคนแบบ ชอบมาชิวๆกันอ่ะประมาณนี้ นะครับ แต่ต่อไปนี้มันจะไม่ชิลแล้วนะครับ เพราะว่า แฮร์รี่ได้ถูก หมายหัวไว้แล้วนะครับ จากฝ่ายโวลเดอมอร์นะครับ มาเริ่มกันเลย โอ้ยไม่ได้ cast มานาน มึนๆอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วโหมดที่ผมจะเล่นนะครับ ก็เป็น advance เหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับ ถ้าแปลซับอังกฤษได้ก็ ช่วยแปลเองนะครับ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษมากเท่าไหร่นะครับ นะครับ
Are you all right, mate? It feels strange to be back at Hogsmeade.
สบายดีไหมเพื่อน ฉันรู้สึกแปลกๆที่หลังจากที่ได้กลับมาที่ฮอกมีด
Find our way to
มันจะโอเคแฮร์รี่ พวกเราต้องไปที่ร้านฮันนี่ดุกส์กันนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ Find your way to Hogsmeade and get to Honeydukes นะครับ คือเราต้องหาทางไปร้าน Honeydukes นะครับ อุ้ย เสียงอะไรอะ
What's that noise?
มันเสียงอะไร เสียงอะไรอะ
They must have known we'd come here.
อ๋อนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเสียงนี้นะครับมันเป็นอะไรอะ ที่ดักจับพวกฝ่ายแฮร์รี่เหรอ อุ้ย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 ปล่อยมาแรงอะ frame rate ตกก็ขออภัยนะครับ lag ๆบ้าง อุชกัน นะครับ แต่ part นี้นะครับผมก็ขอเสนอโปรแกรมCapture Game ตัวใหม่นะครับ มีชื่อเรียกว่า Action Gameplay อะไรวะ จะไม่ได้ละนะครับเดี๋ยวผม จะส่งใส่ลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลอง test ไปใช้กันได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันทดลองให้ใช้ฟรี 30 วันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยผมใช้โปรแกรม Fraps นะครับ Fraps ก็มีก็ lag ๆอยู่บ้างนะครับ มันจะลด frame rate ในเกมนะครับ ทำให้แบบโคตรกระตุกอ่ะ พอใช้โปรแกรมนี้แล้วก็ลื่นขึ้นเลยอ่ะ เห็นผลอ่ะ มาละ โอ้ไม่ได้เล่นนานฝีมือตก ลืมไปว่าใช้ได้หลายคาถา มา Expulso อะไรครับ Expelliarmus Stupefy ครับ ซึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะ test วิดีโอไปด้วยนะครับ โปรแกรมAction Gameplay เนี่ยที่ Capture นะครับ ก็เพิ่งโหลดมาสดๆนะครับ
It's just a village.
โอเครอน อะไรวะ It's a village full of dead ที่นี่มันเต็มไปด้วยไอ้ผู้เสียความตาย นะครับ เราไม่กลัวหรอครับ Impedimenta Petrificus Totalus Confringo Expulso อุ้ยไม่เล่นนาน Confringo Expelliarmus ปิว อะไรอะตายยากจุง
Better not hang about. Voldemort would have heard that caterwaul charm.
เอาแปลซับไม่ทันนะครับ เฮอร์ไมนี่จ๋าเปิด อโรโฮโมล่า เปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อกันเลย
After that, I could really go for a butterbeer in the Three Broomsticks.
Honestly, Ron, now is not the time.
อะไรอะ ที่รักมันไม่ใช่เวลาที่จะพูดตอนนี้หรอ <laughs> ก็ปล่อยให้สองคนนี้มันจูจีกันไปนะครับ
I'm worried about Hogwarts.
And it must be horrible with Snape Severus.
ฉันกังวลเกี่ยวกับฮอกวอตส์ ไอ้มัสเนปอะไรวะ ก็คือนะครับ ตอนนี้นะครับเซเวรัสสเนปนะครับ ได้เป็นศาสตราจารย์ใหญ่นะครับ แท็บ อุ้ย
We got halfway down the street, mate.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นของหนักอะเนี่ย อุ้ยอุ้ยก่อแตก บุ้ม
Keep on the lookout. It would be easy for them to ambush us.
วิ่ง อะไรอ่ะ อ๋อ จำได้ละ มา ได้ละเป็นเวฟแล้วครับ เข้ามา
Street, there are more of them.
เข้ามา เกิดเป็น จงบิน
What's up with you lot?
จะบูจะไฟ เป้า เอ็มเปอริเมนต์เฟรดิพิคัสโซซารัส เอ็มเปอร์โอ้ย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 แหลกกระตุก frame rate ตกนิดหน่อยนะครับ เอ็มเปอริเมนดา มีไหม สเปไฟ ปุ้ง ไปต่อกันเบยอุ้ย เดี๋ยวนะ มีประเด็นนะครับ เยอะอย่างนี้ เสียงอะไร มาอีกแล้ว จัดให้ โอ้ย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 ของหนัก อะไร X Federico Confringo Expulso advance นี่ก็ใช่ย่อยเนี่ย เฮอร์ไมนี่รอนอยู่ไหนมาช่วยกันหน่อยดี ครับ Get to Honey Dukes นะครับ
Just a cat, I think.
เดี๋ยวผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์แป๊บหนึ่งนะครับ บูมอ๋อไม่เป็นไรเลย จงตัวแข็งครับ Expelliarmus ปะเข้า Honey Dukes
We better press on.
อย่าบอกนะนี่คือร้าน Honey Dukes อ้าวทำไมเป็นซากอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของหนักมาแล้ว ของหนัก บิน Expelliarmus มีอีกไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหน ไอ้อู้ใกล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 ้ๆนี่เลย อือหือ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 
That's the way, Harry.
อ๋อยังไม่หมดอีกเหรอ มานี่ ไปไหน easy แฮร์รี่บอกง่ายๆ ชิวๆ ไปต่อกันเบย checkpoint แล้ว
Do you think Hogwarts is safe?
I really hope so.
เธอคิดว่าฮอกวอตส์มันจะปลอดภัยเหรอ ฉันเชื่อว่าที่นั่นมันจะต้องปลอดภัยสำหรับเราแน่ๆนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ อ้าวกรรม
Okay.
อะไรอ่ะ อ๋อนะครับต้องป้องกันเฮอร์ไมโอนี่เหมือนเดิมนะครับ ทำอะไร จะทำอะไร โอ้ยแหลก เล่นไม่สะดวกเลย ไอ้ก็ชูเหรอ บุ้ม
I'm making some progress, but we're not there yet.
We're almost there!
นะครับ
Well done, Let's see what's through here. I think we're almost there.
Harry, I knew we'd come here.
โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหมาเป็นหากระสุนเลยนะ มาเป็น M16 เลยนะ อือหืออือหือ อะไรล่ะอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นของหนัก เล่นของหนัก ไอ้นี่ชำนาญนะดู ถ้าทำชำนาญมากเลยนะ ไล่คาถามาเป็นหากระสุนเลย
No use! We'll never get to Honeydukes!
This way, Harry.
คาราฮานี่ดุกส์แท็บ โอ้ยมาอีกแล้ว นะ อะไรอะไรอะไร สเปไฟ โอ้ยกระตุกว่ะ frame rate หมดยังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผู้คุมวิญญาณ โอ้โหโอ้โหโอ้โหความสุข หนาวเว้ยวิงวิง
Patronum, Harry!
โอ้โห ไอสเปรโตพราโตโนม คาถาผู้พิทักษ์นะครับ
In here, Potter.
เข้ามาในนี้แฮร์รี่ นะครับ พวกเธอนั้นโง่มากที่คิดจะมาที่นี่ คุณคืออัลเบอร์ฟอร์ดคุณเป็นน้องของดัมเบิลดอร์ใช่ไหม พวกเธอไม่มีความพวกเธอคิดไม่ออกเลยไงว่าที่นี่มันอันตรายอะไรวะ
To get into Hogwarts.
น้องชายของคุณมีงานให้พวกเราทำ พวกเราจำเป็นต้องเข้าไปในฮอกวอตส์
Ariana.
อันเดรียนา เธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงนะครับ
Mr. Dumbledore.
นะครับ
Thank you.
คนในรูปนะครับก็คือเป็นน้องของตระกูลดัมเบิลดอร์นะครับเป็นน้องห้องสุดท้องนะครับ ซึ่งใครอยากรู้อะไรความเป็นมาเนี่ยก็ต้องอ่านในหนังสือเอาเองนะครับ รู้แค่ว่าคนตะกี้นะครับผู้ชายนะครับเป็นพี่ชายของ ดัมเบิลดอร์นะครับ สงสารดัมเบิลดอร์คิดถึงดัมเบิลดอร์
This is the only way in or out now.
อะไรอะ
The grounds are crawling with Death Eaters and Dementors.
How bad is it, Neville? With Snape as headmaster?
มันแย่กว่า นั้นสเนปเป็นศาสตราจารย์ใหญ่
I hardly ever see him. You have to watch out for.
อะไรอะ
They're in charge of discipline.
อะไรวะยากที่เห็นเขาพี่น้องอ๋อนะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยได้อ่านหนังสือนะครับ ซึ่งตอนนี้คือทั้งโลกแม่งอยู่ตกอยู่ในความมืดอะแม้แต่โรงเรียนฮอกวอตส์เองก็ตามนะครับ คือครูที่มาสอนเนี่ย ครูที่มาสอนแบบว่ามีครูโหดๆอะเข้าใจว่า
Rueda Ravenclaw.
คือจะมีครูที่มาสอนแบบเหมือนกับเป็น
It's a type of plant.
ฝ่ายศาสตราจารย์ฝ่ายแบบฝ่ายหัวหน้า
It's been lost for centuries.
ของแผนกครูละมั้ง
Harry,
จะมีพี่น้องแคโรนะครับ
Snape knows you're He's
พี่น้องแคโรเนี่ยก็คือแบบ
in the Great Hall.
จะแบบเข้มงวดมากอะชอบแบบกดขี่ข่มเหงเงี้ยใช้คาถาแบบ ใช้คาถาต้องห้ามกับนักเรียนอะ ประมาณนั้นแหละ
It has come to my attention that
เป็นคนชั่ว
Harry Potter
คนชั่วมาเป็นครูอะนะครับ แล้วซึ่งตอนนี้นะครับสเนปก็รู้แล้วว่าแฮร์รี่ได้แอบเข้ามาในนี้นะครับ เห็นไหม
Again.
คือครูทุกคนไม่อยู่ในความควบคุมของไอ้สเนป
It would seem that you have a security problem, and I'm afraid it's rather extensive.
เดี๋ยวดูซะ ระบบความรักษาความปลอดภัยมันเยี่ยมมาก
How dare you stand where Dumbledore stood?
ซึ่งอันนี้นะครับแฮร์รี่ก็ โกรธเคืองนะครับ เพราะว่าแฮร์รี่เข้าใจว่าสเนปนะครับเป็นคนฆ่าดัมเบิลดอร์นะครับในภาค6นะครับ อ้าวกำแล้ว เดี๋ยวค่อย spoil นะครับ
Stupid is more like it.
อะไรล่ะพี่น้องแคโร ไอ้เขาพวกมึงทำลายพวกเพื่อนกูเหรอฮะ หืม อะไรใช้คาถาต้องห้ามกับนักเรียนไอ้พวกเลวไอ้พวกเลวเอาไปกิน ใส่ไม่ยั้งอ่ะใส่ไม่ยั้งอ่ะ อ้าว อะไรล่ะอะไร3 รุม 1สู้ไม่ได้เหรอป๊อตว่ะ อุ้ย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 แรงอ่ะ damage อะไรล่ะหืจะเอา ปวดขี้ จัดให้เข้าห้องน้ำดิ อยากเข้าห้องน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ คาถาแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นแรง เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปคนหนึ่งแล้ว อะไรครับอะไรครับ อะไร ปวดขี้จัดให้มาอะไรล่ะ อะไรล่ะตาย กากสเนปลายต่อไป ยังไม่ตาย ทนจัง ก็เป็นโกโก้คันตายแล้วครับ อีก อย่างชิวอ่ะสเนปอย่างชิวอ่ะ
Stand in the way of the Dark Lord, Minerva!
ผู้เจอไม่เข้าใจในทางที่
Right, Harry.
Dark Lord นะครับหลอดมืดต้องการอ้าวอะไรอะไม่เป็นไร แฮร์รี่ถอยไปเดี๋ยวเคลียร์เอง
You always
แกอีกาเซเวรัส แกมันหลอกลวงมาตลอด ไอ้คนหลอกลวง ไอ้ชั่ว โอ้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 มาอะไรล่ะเซเวรัส กากว่ะ อะไรล่ะเจออาจารย์ใหญ่เป็นหน่อยเป็นไง หนีหนี กากจุงหนีอย่างเดียวอ่ะ
It's not too late for you, Minerva. Give me the boy.
Harry Potter is under my protection.
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
To your student.
เดี๋ยวนะครับตอนนี้เห็นอะไรแวบๆโอ้ย
It's not too late.
อะไรครับอะไรเฮ้ยหนึ่ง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 อุ้ยทัน
Try my
อ้าวอ๋อทันแฮร์รี่ช่วยตุยหลังมันดิ
The boy needs no encouragement from you, Minerva.
ไอเนี้ยมันคืออะไรอ่ะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเซวารัสอย่าพึ่งขอเก็บ
Don't you?
rare item หามาตั้งนานอะไรล่ะมาไฟต่อไฟต่อก็ได้เนี่ย
You are
อะไรวะน่ะ
unlikely to return
เจอ rare item อีกแล้วอ่ะ
The Carrows were not without their uses in matters of discipline, but no matter. Give me Potter! You cannot
อะไรครับ ไม่เป็นไรหลบทันสเนป คิดว่าเก่ง
Protego!
โอ้ยโอ้ยของแรง
You hand over the boy.
เอ้ยของอ่ะ
Never take
อย่าพึ่งดิสเนปอย่าพึ่ง โอ้ย จะเก็บ rare item หามาตั้งนานไปตายละ
Protego!
โปเทโก้ทันเว้ย อ๋อของเก็บไงวะ เออได้สักทีมา
Be reasonable, Minerva!
อยู่ไหนวะโอ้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 
I am the headmaster.
ใกล้ๆเลย ไหนวะ โอ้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  โด เก็บของแร่อยู่ไม่เข้าใจหรือไง มีการโชว์ลวดลายก่อนหนีนะครับ โอ้ทำลายข้าวของกากว่ะ
Coward!
ไอ้กากไอ้กาก
It appears the headmaster has done.
พวกเธอดูซะสไตล์ใหญ่ของเธอแม่งกากชิบหายเลยอ่ะโด เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ว่าพวกเธอได้ยินเสียงนี้ ส่งแฮร์รี่พอตเตอร์มาให้ฉัน ฉันคือโวลเดอมอร์ ฉันจะไม่ยุ่งกับฮอกวอตส์ ถ้าเธอส่ง Harry Potter มาให้ฉันนะครับฉันจะเป็นรางวัลอะไรวะ อะไรวะ
I presume you have a reason.
อ๋อนะครับก็คือโวลเดอมอร์ครับต้องการให้ส่งแฮร์รี่นะครับ ให้ไปหาโวลเดอมอร์นะครับคือส่งแฮร์รี่อ่ะให้ไปหาโวลเดอมอร์แล้วโวลเดอมอร์ก็จะไม่มายุ่งกับ ฮอกวอตส์นะครับ
Longbottom, Miss Weasley.
แล้วนี่ครับ ศาสตราจารย์มักกอนนาการก็ถามแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่ต้องการอะไรนะครับ
You realize, of course, that
แฮร์รี่ก็บอกว่าต้องการเวลานะครับ ผมยังมีเวลามากเลยไปตามหาฮอครักซ์อยากทำลายโวลเดอมอร์ไอหัวโล้นมากเลย ตะกี้นะครับก็คือ มักอะไรมิ อะไรวะ ศาสตราจารย์เธอรู้ไหมว่าเรากำลังสู้กับใคร จะใครก็ช่างมันดิ โด เราไม่กลัวอยู่แล้วเรามีหน้าที่ป้องกันนักเรียนนะครับ
Harry, it doesn't matter if we find the Horcrux.
แฮร์รี่เรารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำลายฮอครักซ์
You destroyed Tom Riddle's diary with a basilisk.
อะไรอะนายฆ่าทอมริดเดิลด้วยไดอารี่ อะไรวะ
We know where we might find
อ๋อนายทำลาย ก็คือนะครับแฮร์รี่นะครับในภาค2นะครับแฮร์รี่ได้ทำลายโวลเดอมอร์ก็คือ ได้กำจัดโวลเดอมอร์ทิ้งก็คือด้วยไอเป็นหนังสือใช่ไหมไม่ได้เป็นหนังสือในหนังสือนั้นอ่ะมันก็เป็นหนึ่งในฮอครักซ์เหมือนกัน ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้เอาเขี้ยวบาซิลิสเนี่ย ได้ไปกำจัดนะครับ คือเอาเขี้ยวบาซิลิสอ่ะ แทงใส่สมุดแล้วสมุดก็โดนทำลายนะครับฮอครักซ์ก็โดนทำลายไป1ชิ้นนะครับ รอนก็เลยรู้อะไรมาบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับ เฮ้ยแล้วรอนรู้ได้ไงวะ รอนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่หว่า มันเกย์หรือเปล่าเนี่ยฮะ รู้อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับแฮร์รี่หมดเลยอะ ครับอย่าเพิ่งไปขอจบคลิปก่อน นะครับ
Be back down here again.
ก็ขอจบ part นี้ก็ขอจบ part 2ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามต่อกันได้ใน part หน้านะครับ
Spiders.
อย่าบ่นอย่าบ่นพอแล้ว <laughs> อย่าบ่นที่รักอย่าบ่นนะครับสวัสดีครับกุ๊กกุ๊ก แปงแปงแปง